สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเจินจะพาทุกท่านมาทำเมนูไข่พะโล้ค่ะ ไข่พะโล้ของเจินวันนี้นะคะ จะเป็นไข่พะโล้แบบโบราณค่ะ ก็คือเราจะไม่ได้ใช้ผงพะโล้สำเร็จรูปนะคะ แต่ว่าเจินจะใช้พวกสมุนไพรที่เป็นเครื่องของพะโล้เนี่ยมาใส่ค่ะ วิธีการทำไม่ยุ่งยากนะคะ วัตถุดิบก็มีไม่เยอะค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มหั่นหมูกันก่อนค่ะ หมูวันนี้ที่เราใช้เป็นหมู3ชั้นนะคะ แบบนี้ เดี๋ยวจนจะหั่นเป็นท่อนนะคะ ถ้าเป็นชิ้นหนาๆแบบนี้นะคะ เราก็จะหั่นครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ ตามแนวยาว แล้วพอได้แบบนี้ปุ๊บ เราก็หั่นตามแนวขวางนะคะ เอาประมาณ 1.5 เซนค่ะ ประมาณนี้ อย่าหั่นชิ้นเล็กมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาผัดแล้วอะค่ะ เขาจะหดลงไปอีกค่ะ จริงๆ ถ้าทำพะโล้ค่ะ ส่วนใหญ่ original เขาก็จะนิยมใช้เป็นหมู3ชั้นกัน แต่ว่าถ้าเดี๋ยวนี้นะคะ ใครที่รักสุขภาพนะคะ จะเปลี่ยนชนิดของเนื้อสัตว์ จะเป็นกระดูกหมูก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นหมูส่วนอื่นๆ ที่มีไขมันน้อยกว่านี้ได้หมดเลยนะคะ ตามชอบค่ะ อันนี้หมูที่หั่นแล้วนะคะ ก็จะหน้าตาแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มทำกันนะคะ ตอนนี้เราจะมาเตรียมการผัดเครื่องพะโล้กันแล้วนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ให้ตั้งไฟให้กระทะร้อนก่อนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ น้ำมันพืชกับสามเกลอนะคะ เครื่องของสามเกลอก็ได้แก่รากผักชีกระเทียมแล้วก็พริกไทยค่ะตำรวมกันนะคะ ผัดรวมกับน้ำมันตัวนี้นะคะ แล้วเราก็จะผัดให้มีกลิ่นหอมก่อนค่ะ ตอนนี้นะคะสามเกลอของเราก็มีกลิ่นหอมดีแล้วนะคะ ต่อไปจนจะใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ วันนี้จนใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวค่ะ เราใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะคะ ก่อนที่เราจะใส่เราก็บี้น้ำตาลปี๊บให้เขาเป็นแบบนิ่มๆเป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะคะ เราจะเคี่ยวน้ำตาลปี๊บไปเรื่อยๆนะคะ จนน้ำตาลปี๊บละลาย แล้วก็สีเริ่มเข้มขึ้นเปลี่ยนเป็นคาราเมลให้เรานะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ผัดจนน้ำตาลปี๊บของเรานะคะ เป็นสีคาราเมลแล้วนะคะ แบบนี้ ทีนี้เราจะใส่หมูลงไปเลยนะคะ ผัดหมูกับน้ำตาลปี๊บนะ ให้ผิวของหมูตึงๆนะคะ ตอนนี้ผิวของหมูเริ่มจะสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวทีนี้เราจะเริ่มปรุงรสกันค่ะ จนจะใส่น้ำปลาลงไปนะคะ เครื่องพะโล้ของเรานะคะ วันนี้ก็จะมีเป็นโป๊ยกั๊กนะคะ ดอกแบบนี้ กับอันนี้เป็นฮวาเจียวค่ะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็มีอบเชยนะคะ ผัดอีกนิดนึงค่ะ ผัดเครื่องให้หอมนะคะ หลังจากนั้นเราจะเติมน้ำลงไปค่ะ เติมน้ำเปล่าตามลงไปนะคะ ทีนี้เราจะต้มรอให้เขาร้อนค่ะ ประมาณเดือดเลยนะคะ แล้วเราก็จะใส่ไข่ตามลงไป ตอนนี้นะคะพะโล้ของเราก็เดือดแล้วนะคะ จะเห็นว่าสีของพะโล้ของเรายังค่อนข้างอ่อนนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยเราสามารถแต่งสีได้ค่ะ โดยการเติมซีอิ๊วดำเข้าไปนะคะ ซีอิ๊วดำเนี่ยค่อยๆใส่นะ ดูสีตามชอบนะคะ ถ้าชอบเข้มก็ใส่ได้เยอะค่ะ จนจะใส่อีกสักนิดนึงนี่ประมาณนี้นะคะ พอส่วนผสมเดือดแบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะใส่ไข่ต้มลงไปค่ะ ไข่ต้มก็ต้มแล้วก็ปอกเปลือกไว้แล้วนะคะ ใส่ลงไปเลย วันนี้ใช้ 10 ฟองค่ะ สัดส่วนก็ของเนื้อสัตว์กับไข่ตามชอบนะคะ ถ้าชอบกินไข่ก็ใส่ไข่เยอะๆก็ได้ค่ะ ทีนี้เราจะใช้เวลาในการเคี่ยวพะโล้ของเรานะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงถึง 2 ชั่วโมงไปเลย ถ้าเกิดว่ามีเวลานะ เราก็จะต้มไปเรื่อยๆให้พะโล้ของเราเปื่อยนะคะ ถ้ามีเวลาก็สามารถอุ่นไปเรื่อยๆได้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็ต้มพะโล้ของเราได้ที่แล้วนะคะ จนต้มมาประมาณ 30 นาทีนะคะ ตอนนี้ก็คือชิมรสได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะขอชิมรสนิดนึงก่อน ของเจินน่ะตอนนี้โอเคแล้วนะคะ เมื่อกี้จะมีเติมน้ำปลาเพิ่มไปนิดนึงนะคะ รสชาติเนี่ยให้ปรุงตามที่ชอบค่ะ ถ้าเกิดว่ารสอ่อนไปก็เติมน้ำปลาขึ้นอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็เคี่ยวให้งวดค่ะ จริงๆพะโล้เนี่ยสามารถต้มข้ามวันเลยก็ได้นะคะ หมายถึงว่าทำทานวันนี้แล้วก็วันรุ่งขึ้นก็อุ่นทานได้อีกนะคะ ยิ่งต้มนานก็จะยิ่งอร่อยค่ะ แต่วันนี้เจินต้มไปประมาณ 30 นาทีแล้ว แล้วก็พร้อมที่จะทานแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลย จัดจานได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกับพะโล้ของเราค่ะ เป็นเมนูที่เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีนะคะ ทานได้ทุกช่วงวัยเลยพะโล้วันนี้นะคะ วิธีการทำก็ไม่ยุ่งยากเลย รสชาติก็จะอร่อยกลมกล่อมค่ะ แล้วคลิปวิดีโอหน้านะคะเจินจะพาทุกท่านไปทำเมนูไหนอย่าลืมติดตามกันค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเมนูใหม่ๆของเรานะคะสำหรับท่านไหนที่อยากให้เราทำเมนูอะไรนะคะ คอมเมนต์ไว้ข้างล่างเลยค่ะ